นี่คดีอะไรครับเนี่ย
วันนี้ เอาขออนุญาตเดินทาง พร้อมนะฮะ เอ่อวันนี้นะผม ได้รับมอบหมายเป็นทนายของบริษัทโซลูชั่นคอนเนอร์ หนึ่งเก้าเก้าแปดจำกัดมหาชน ข่าวเสียหาย จริงๆเรามีสปริงนิว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเข้าไปก้าวล่วงสปริงนิว ดังนั้นเนี่ยการที่ปล่อยข่าวกันมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่นายธนาต่างๆความในที่หมิ่นประมาทอันเนี้ยไปโพสต์ต่อ ในเฟซของตัวเอง ทำให้บริษัทเขาได้รับได้รับความเสียหายมาก ผู้ถือหุ้นที่เขาจองหุ้นไว้แล้วนะฮะยกเลิกการซื้อหุ้นเนี่ย หลายร้อยล้านบ้าง
และ มาจากการเพิ่ม ความเข้ามาของ จี ในจี
เราจะซื้อทีนิว มันก็เพียงแค่ เอ็ม โอ ยู อยู่ ยังไม่ได้ซื้อ แต่สปริงนิวเนี่ยเรายอมรับเราเรามี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แต่ไม่เคยก้าวล่วงเข้าไป